อาจารย์หลาย ๆ ท่านคงเคยรู้จักและใช้งาน Canva แอปกราฟิกชื่อดังกันมาบ้างนะครับ แต่ปกติเราจะใช้ Canva ในการออกแบบกราฟิกต่าง ๆ ทั้งที่อยู่ในรูปแบบของ Print Media แล้วก็รูปแบบที่เป็น Digital Media นะครับ แต่จริง ๆ แล้ว Canva ก็ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันในการตัดต่อวิดีโอครับ และนอกจากจะตัดต่อวิดีโอได้แล้ว ก็ยังสามารถนำกราฟิกต่าง ๆ ที่ Canva มีนั้นมาใช้งานร่วมกันได้อีกด้วย แม้คนที่ไม่เคยมีพื้นความรู้เรื่องตัดต่อวิดีโอมาก่อนนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ แต่การตัดต่อวิดีโอบน Canva จะทำได้ยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ เอาละครับอาจารย์ทุกท่านครับ เราจะเริ่มเข้าสู่การตัดต่อวิดีโอด้วย Canva นะครับให้อาจารย์ทุกท่านเข้ามาที่ canva dot com ได้เลยครับนะฮะ ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์ canva dot com นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับจะมีลักษณะยังไง ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Canva นั้นเนี่ยจะมีความสามารถตัดต่อวิดีโอได้ก็จริง แต่ว่าก็อยู่ในขั้น basic มากๆนะครับจะไม่สามารถทำอะไรที่มันอยู่ในระดับเอ่อ advanced ได้นะครับก็เป็นเพียงแค่เอาคลิปที่อาจารย์เตรียมเอาไว้นะครับมาเรียงต่อๆกันใส่ transition ได้นะครับใส่ lower third แบบจำกัดได้นะฮะก็ทำได้แบบ basic นะฮะ simple simple เท่านั้นนะครับแต่ก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงจังนะครับทีนี้ถ้าจากจากตัวอย่างนะฮะที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเหมือนกับเป็นคลิปการสอนนะฮะยกตัวอย่างเช่นเราลอง play ดูนะครับผมก็จะมีตัวอย่างนะท่อนแรกก็คือจะเป็น intro นะครับแล้วก็จะเป็นโลโก้แอนิเมชันนะครับแล้วก็เข้าสู่เนื้อหานะครับแล้วก็จบนะมีบทสรุปจบนะครับอลองดูครับ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็น่าจะเคยใช้ตัว Keynote บน iPad ทำการออกแบบสไลด์ Presentation นะครับ เพื่อไปใช้ทำสื่อการเรียน
นะฮะอ่าตรงนี้จะเป็น intro นะครับนี่ผมจะไล่มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาพอจบ intro ปุ๊บ
ตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
นะฮะก็จะเป็นโลโก้นะครับ
อ่ะเอาละครับนะครับเรามาเริ่มนะครับในการใช้งาน Keynote เพื่อมาออกแบบ Title Video กันนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการนะครับเปิด Keynote ขึ้นมานะฮะแล้วก็แท็บ Keynote ขึ้นมานะครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเนื้อหาของการสอนนะครับการก็สอนไปเรื่อยๆจนจบนะครับพอสอนจบปุ๊บนะฮะอ่าเราก็จะเข้าสู่บทสรุปจบ
ในงานวิดีโอสื่อการเรียนการสอนของอาจารย์ได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการใช้งาน Keynote บน iPad เพื่อนำไปออกแบบ Title Video
นะฮะอ่าก็เป็นบทสรุปจบ
นะครับสวัสดีครับ
นะฮะ ก็จะเห็นว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทีนี้เงื่อนไขของการตัดต่อได้เนียนดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับคลิปที่อาจารย์เตรียม นะครับถ้าคลิปที่อาจารย์เตรียมนั้นโอเคนะครับทำมาดีเรียบร้อยก็จะทำให้ขั้นตอนการตัดต่อบน Canva นั้นค่อนข้างง่ายนะฮะนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถใส่ตัวนี้ฮะพวก lower third นะครับชื่อเรานะครับหรือกราฟิกพวกนี้นะฮะใส่ลงไปได้อีก นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับว่าวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วย Canva ทำยังไงนะฮะก็มาที่ตัวนี้เลยครับผมจะกลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่สร้างงานออกแบบนะฮะแล้วก็มาที่วิดีโอนะฮะวิดีโอ นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเราคงจะต้องมีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ ไปที่อัปโหลดนะครับแล้วก็ไปที่วิดีโอครับนะฮะหลังจากนั้นอาจารย์ก็อาจจะต้องเตรียมไฟล์เอาไว้นะครับสำหรับการตัดต่อนะฮะเตรียมไฟล์เอาไว้ นะ ปึ๊บผมก็อาจจะนะครับเอาไฟล์วิดีโอทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ผมเตรียมไว้เนี่ยลากเข้ามาวางไว้ใน Canva นะครับแล้วก็รอให้อินเทอร์เน็ตทำงานนะครับก็จะเป็นการอัปโหลดตัววิดีโอขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะครับของ Canva นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าไฟล์วิดีโอของอาจารย์นั้นต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับต้องเพราะว่า Canva ถ้าเป็นเวอร์ชัน Pro นั้นเขาจะให้พื้นที่เราแค่หนึ่งร้อยกิกะไบต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้ว Export เสร็จแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องลบวิดีโอต้นฉบับทิ้งนะฮะวิดีโอต้นฉบับเป็น footage ตัวนี้ทิ้งไปนะครับเพื่อที่เราจะตัดต่อได้ยาวนานหรือทำงานอื่นๆได้นานขึ้นนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มการตัดต่อกันเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องทราบว่าคลิปไหนของเรานะครับเป็นคลิป ที่เราเตรียมเอาไว้เรียงลำดับนะครับคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่นะอันนี้เราอาจจะต้องมีบทเตรียมเอาไว้นะครับอย่างของผมเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับผมก็กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมาวางไว้ในช่องที่เป็นไทม์ไลน์ด้านล่าง นะครับนี่ นะฮะ
อาจารย์หลายๆท่าน
นะฮะอ่าแล้วเราลอง play เลื่อนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า play head นะฮะเส้นยาวๆเนี่ยเรียกว่า play head นะครับเราเลื่อนมาที่จุดเริ่มต้นแล้วก็ลองฟังดู
สอง อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็น่าจะเคยใช้ตัว Keynote บน iPad
นะนะฮะทีนี้จะสังเกตว่าในคลิปแรกของผมเนี่ยผมจะมีต้นหัวนะครับตรงหัวตอนต้นเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะการนับและมีเสียงตบมือเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการตัดต่อนะซึ่งอันเนี้ยเราต้องเอาออกนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลองฟังดู
สอง
อ่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ทำการตัดนะฮะก่อนมาตรงนี้นิดนึงผมเลื่อน playhead มาในจุดที่ผมต้องการเป็นจุดเริ่มต้น นะครับหลังจากนั้นผมเอาเมาส์มาที่ตัวด้านหน้านะครับ ตัวเมาส์จะกลายเป็นลูกศรซ้ายขวานะฮะก็กดค้างไว้ครับแล้วก็ดันเข้ามาให้ตรงกับ playhead นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นคลิปของเราอ่ะลองดูครับ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็
อ่านะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับจุดเริ่มต้น
อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็น่าจะเคยใช้ตัว Keynote บน iPad ทำการออกแบบสไลด์
นี่นะครับ อ่าเหมือนเดิมฮะเราก็ต้องไปหาจุดท้ายนะครับว่าของจุดท้ายเราเป็นยังไง นะฮะ
แต่ว่าจะมีวิธีการทำงานยังไงนั้น ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
ปึ๊บอ่าพอนะติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับผมก็หยุดนะฮะแล้วผมก็ดันกลับเข้ามาหา playhead นะครับมันก็จะตัดช่วงท้ายนะฮะวิธีนี้เขาเรียกว่า trim นะฮะเราจะเป็นการ trim คลิปต้นคลิปกับท้ายคลิป
ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
อ่าตอนนี้คลิปหนึ่งเสร็จแล้วนะครับคลิปสองผมจะต่อด้วย เอ่อเป็น โลโก้แอนิเมชัน นะครับ ซึ่งโลโก้แอนิเมชันถ้าเราทำมาพอดีจะไม่ต้องตัดเลย นะครับอ่ะเพราะนั้นเราดูตอนท้ายคลิปนะครับต่อกับโลโก้ที่เป็นคลิปสอง
วิธีการทำงานยังไงนั้น ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
นะครับอ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาเป็นคลิปที่สามนะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้เป็นคลิปที่สามผมก็จะมาวางไว้ นะฮะ
อ่ะเอาละครับนะครับเรามาเริ่มนะครับในการใช้งาน Keynote เพื่อมาออกแบบ Title Video กันนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการนะครับเปิด Keynote ขึ้น กันนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการนะครับเปิด Keynote ขึ้น อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ
อ่าผมจะตัดตรงเปิด Keynote
เปิด Keynote ขึ้น
อ่านะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปผมก็จะเป็นอันนี้ นะฮะ ลงไปวางเอาไว้ นี่ นะฮะ
เปิด Keynote ขึ้นมานะฮะแล้วก็แท็บ Keynote ขึ้นมานะ
อ่าลองดูฮะ
เราก็เริ่มต้นด้วยการนะครับเปิด Keynote ขึ้น และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการใช้งาน
นี่ครับอ่าโอเค
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการ
อ่าโอเค นะครับ แล้วก็ไปดูตอนท้าย
สวัสดีครับ
นะครับพอมือลงผมก็ทริม ปึ๊บนะครับเสร็จแล้วผมก็เอาโลโก้ไปปิด นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับในการตัดต่อนะครับหลักการจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะ Canva เขาออกแบบให้ทำง่ายอยู่แล้วนะครับคือเอาคลิปวิดีโอลงไปแล้วเราก็ลองฟังนะครับมีการตัดหัวตัดท้ายนะฮะที่ที่เราสามารถทำวิดีโอนะครับทีนี้ตรงเครื่องหมายบวกนะครับก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะฮะเป็นการใส่ transition นะครับเราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือก transition ได้ว่าจะเป็น transition แบบไหนนะครับในการเปลี่ยนภาพก็จะเป็นแบบละลายแบบสไลด์นะฮะแบบเลือนนะฮะวงกลมนะฮะมีให้แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาในการเปลี่ยนนะฮะเช่น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับหรือเราจะมากกว่านี้อ่ะ ศูนย์จุดหก นะครับอ่ะทีนี้เราลองดูครับว่าเราจะเปลี่ยนยังไง
ได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
นะฮะเขาก็จะเป็นการ dissolve นะฮะละลายก็คือ dissolve นะฮะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับเป็นเครื่องหมายบวกแบบปกติเขาเรียกว่า cut ชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ให้มันมีการเปลี่ยนช็อตเนียนๆหน่อยนะครับเราก็สามารถจะใส่เอฟเฟกต์ลงไปได้แบบนี้ใส่ transition
อ่ะเอาละครับนะครับเรามา
นะฮะก็จะดูเนียนขึ้นนะฮะก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ
ครับเราก็เริ่มต้นด้วยการนะครับแท็บ Keynote ขึ้นมานะครับ
เห็นไหมฮะ
ทีนี้ผมมีตัวอย่างนะครับที่อยากจะนำเสนอให้
นะครับอันนี้ก็คือการใส่ transition นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะทำการเซฟก็คือเราสามารถใส่ title นะฮะใส่ title ต่างๆนะครับตัวไม่ใช่ title นะฮะใส่กราฟิกแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการจะใส่ชื่อนะฮะเป็นชื่อโลโก้ของผมนะฮะเป็นชื่อเราก็สามารถจะ search คำว่า lower third นะครับเขาก็จะเป็นกราฟิกนะครับแบบนี้นะฮะอ่ะเราก็ลองดูนะฮะอันนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ย่อลงมานะฮะอันนี้จะเป็นแบบแอนิเมชันด้วยนะครับเราก็ลากลงมาวางไว้ประมาณนี้ นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถมาใส่ตัวหนังสือนะฮะแล้วก็ไปที่ข้อความนะครับผมก็จะไปเป็นเพิ่มหัวเรื่องย่อย นะฮะย้ายเข้าไปนะครับปรับขนาดลงมานะครับนี่ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อเรานะครับย้ายนะฮะเปลี่ยนฟอนต์นะครับถ้าเรายังไม่ชอบใจฟอนต์นี้เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ได้แล้ว นะ เราต้องการจะใส่ตัวองค์ประกอบอย่างอื่นอีกไหมนะครับเช่นพวก กรอบนะฮะพวกนี้เราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นผมนัดเป็นพวกกราฟิกเช่นเราอยากจะได้เป็นคำว่า live นะฮะคำว่า live อะไรพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถจะ ใส่ลงไปได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ย่อลงมานะครับไปวางไว้มุมขวา นะครับเราจะไลฟ์จริงไม่จริงก็ไม่รู้ว่าใส่ให้มันเป็นลักษณะของ สีสันอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลากไปวาง นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใส่ตัวแอนิเมชันนะครับของการเข้ามาได้นะฮะเช่นเราคลิกที่คลิปนี้แล้วเราเลือกที่เคลื่อนไหวนะครับเนี่ย ก็จะเป็นแอนิเมชันสำหรับการเกิดขึ้นของคลิปนี้นะฮะเขาก็จะใส่ให้ตัว กราฟิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็น แอนิเมชันทั้งหมดเลย นะฮะนี่นะผมลองใช้เป็นแบบนี้นะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับอ่ะแล้วเราลอง play ดู นะ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็น่าจะเคยใช้ตัว Keynote บน iPad ทำการออกแบบสไลด์ Presentation นะครับ เพื่อไปใช้ทำสื่อการเรียนการสอนในห้อง
นะครับแต่จุดที่อีกอันหนึ่งก็คือว่าการใส่กราฟิกแบบนี้นะครับเขาจะใส่ทั้งคลิปนะครับจะไม่สามารถตั้งเวลาว่าเมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้วเอาออกไปนะครับอย่างเงี้ยไม่ได้ นะฮะใส่ปุ๊บเนี่ยจะอยู่ยาวทั้งคลิปเลยนะครับยังกำหนดเวลาไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่อนาคตก็อาจจะไม่แน่นะฮะแต่ว่าเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของการใช้งาน Canva นะครับที่เราสามารถจะเอาคลิปวิดีโอลงไปนะฮะวางบนไทม์ไลน์นะครับใส่กราฟิกได้นะฮะใส่ชื่อได้นะครับแล้วก็ตัดต่อได้แบบง่ายๆนะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำไปทำการดาวน์โหลดนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วเขาก็เลือกเป็นดาวน์โหลดนะครับเป็นวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ นะครับหลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เอาละครับนะฮะตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ปิดตรงนี้ไปนะฮะปิดตรงนี้ไปนะครับเราลองมาชมนะครับตัววิดีโอที่เราเพิ่งทำการดาวน์โหลดลงมาเสร็จนะครับ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับก็น่าจะเคยใช้ตัว Keynote บน iPad ทำการออกแบบสไลด์ Presentation นะครับเพื่อเอาไปใช้ทำสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียน
นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีกราฟิกนะครับที่เราใส่ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็
กันเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่จริงๆแล้ว Keynote
นะลองไปเล่นเร็วๆนะครับ
จะทำให้วิดีโอของอาจารย์นั้นมีลูกเล่นนะครับดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจะมีวิธีการทำงานยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ อ่ะเอาละครับนะครับเรามา
นะก็ถือว่าการเชื่อมภาพก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการใช้ Canva นะครับในการตัดต่อวิดีโอนะฮะก็จะเห็นว่าทำได้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการตัดต่อวิดีโอด้วย Canva ซึ่งทำได้ง่ายรวดเร็วแม้คนไม่เคยตัดต่อวิดีโอมาก่อนก็สามารถทำได้นะครับและน่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยอาจารย์ทุกท่านในการผลิตสื่อการสอนได้มีคุณภาพครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนพบกับเทคนิคดีๆในรูปแบบวิดีโอ tutorial ของสำนักพัฒนาการเรียนรู้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ